ไปนะเรื่องราวด
อ่าเป็นยังไง
ได
ี
บ้างนี่คือเขาขอเราแต่งงานแล้วหรืออะไรยังไง
้ อ๋อจริงๆเรื่องเนี้ยพี่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสามก่อนแขมาเมืองไทยด้วยซ้ำมีการพูดคุยแล้วแต่บังเอิญแขมาทำงานที่นี่ก่อนไงก็เลยไม่มีเรื่องราวเรื่องอะไรต่อไงเออแต่ว่า ตอนนี้ก็รอแค่จังหวะเวลาที่กลับไปสวีเดนแค่นั้นเองฮะ
ๆต้องประสานต่อยังไง
ก็
เดินหน้าได้
กลับไปจริงๆเรื่องงานแต่งงานแล้วอ่ะเราก็งานแต่งงานมันใช้เงินแขกก็ยังคิดไว้ก่อนแขกก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าจะ plan ออกมาเป็นยังไงนะเพราะว่ามีครอบครัวอยู่ที่นู่นด้วยมีเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วยแต่งที่นี่คนที่นู่นก็มาไม่ครบแต่งที่นู่นคนที่นี่มาก็ไม่ครบก็เลยเรื่องแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยคุยกันเรื่องจดทะเบียนก่อนฮะ
อ่าคือที่ประเทศนู้นให้จดทะเบียนได้
ย้อนกลับ
สวีเดนจดได้ค่ะ
อ่า
อืม
และอย่างตอนเขาเขาเคยขอเราก่อนตอนที่อยู่ที่นู่นปะ
อย่างเป็นทางการไหม
ตอนที่ตอนสามปีที่แล้วเขาเคยขอ
ใช่ ใช่ขอที่นู่นจริงๆเราอะมีความเอ่อจริงๆแล้วแขกกับแฟนเนี่ยคบกันมาสิบปีแล้วจริงๆประมาณปีที่ห้าที่หกแขกอยากก็มีความรู้สึกเราเป็นเจ้าหญิงอยากแต่งงานอยากมี
อยากมีครอบครัว
memory นี้ใช่อยากให้เขาคุกเข่าแต่พอดีแฟนเราไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นหลังจากปีที่รู้สึกปีที่ห้าที่หกเนี่ยแหละเขาก็มีความรู้สึกก็ส่งรูปแหวนมาในมือถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็โอเคก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออทุกวันนี้ก็ยังส่งมาอยู่รูปแหวน
เออ
นาทีนั้นไม่ไม่ลังเลแล้วใช่ไหมครับเราแบบเห็นรูปแหวน
ส่งมาเลย ฮะ
ไม่ลังเลเลย
ไม่ลังเลก็ยังมั่นใจอยู่อุ้ยกูยังได้มั่นอยู่เว้ยเออ
แล้วตอนนี้
แล้วเราได้เห็นแหวนยัง
ฮะ
อีกแบบของจริงอย่าง
ยังค่ะยังเลยแต่
แต่ว่าเชื่อใจได้นะ
ใช่แต่ก็เราก็คงแบบจริงๆแล้วมาเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะไปเลือกแหวนกันแต่ตัดแหวนไม่ทันเออพอตัดแหวนไม่ทันเขาก็ต้องบินกลับเราก็อ่ะอย่างนั้นเอาไว้ก่อนเออ
จริงๆถึงวันนี้อยากได้ moment ที่แบบคุกเข่าอยู่นะหรือว่า
ไม่อยากได้แล้วพี่มันเลยมันเลยความรู้สึกคือมันไม่ต้องการอะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็อยู่เมืองไทยเข้ามาอาทิตย์หนึ่งใช่ปะ
อ๋อ
เราก็เลยแบบ อยากอยู่กับเขามากกว่าพี่เอออยากอยู่กับเขามากกว่าคือมันสิบปีแล้วอ่ะมันมันมันไม่ต้องการ moment อะไรอย่างนั้นแล้ว
จริงๆแล้วจริงๆด้วยระยะเวลาที่เรามาทำงานที่เมืองไทยเกือบสองปี
อ่ะ
มันทำให้ห่างกันแต่ว่ามันทำไมความสัมพันธ์ยังดูแบบว่าแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า
สิบปีแล้วอะพี่มันอยู่กันด้วยความเข้าใจแล้วอะถ้าเลิกกันเนี่ยอาจจะเลิกกันตั้งแต่แบบเราตัดสินใจว่าจะมาแล้วก็ได้ว่าเพราะเราก็จะไม่ได้อยู่กับเขาเขาก็คิดหนักเหมือนกันแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเราว่าเรามาตรงนี้แล้วเราจะทำได้แล้วเราก็ทำให้เขาเห็นจริงๆเขาก็ภูมิใจแล้วงานที่แขทำอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่เลยแล้วก็ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาจะมาทำงานตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ support เราเต็มที่คือแฟนน่ารักมาก มาอยู่เมืองไทยใหม่ๆจนทุกวันนี้แฟนไม่เคยถามว่าทำงานหนักไหมหรือว่าอะไรแฟนถามว่าเงินพอใช้ไหมเพราะเป็นห่วงจริงๆ
ช่วงระยะเวลาที่เรามาทำงานที่เนี่ยเขาเขามีโอกาสบินมาดูแลเราบ้างไหมอะ
เคยมาเที่ยวมาเที่ยวกับเพื่อนแต่ถ้าเวลามาแขกก็จะให้เอาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าถ้าแขกทำงานปุ๊บ เขาก็จะอยู่คนเดียวเราก็เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขามีความสุขด้วยอย่างปีที่แล้วที่แขทำงานหนักมากเนี่ยแล้วมันเป็นปีแรกที่แขได้ลิ้มรสในการทำงาน <laughs> ว่าทำงานเยอะๆคิวเยอะๆมันเป็นยังไงแขก็บอกว่าอย่างนั้นหนึ่งปีเนี้ยอยู่อยากไปเที่ยวไหนเนี่ยอยู่ไปเลยแฟนก็ไปนิวยอร์กไปสเปนไปแอฟริกาไปนู่นไปนี่กับเพื่อนเขาก็ส่งรูปเราก็เห็นแล้วเราก็เออ happy เขามีความสุขอย่างเงี้ยส่วนเราก็ลุยทำงานต่อไปเพราะว่านี่ก็เป็นงานที่เรารักเนี่ย
อย่างที่บอกว่า
ไม่ห่วงเลยเหรอเวลาเขาไปเที่ยวไกลๆอย่างนั้นกลัวแบบเขาจะนอกใจบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ไม่คิดดีกว่าเพราะว่าถ้าเราคิดตรงนั้นแล้วมันก็จะเป็นเอ่อ bad energy มันก็จะเป็น energy ที่มาทำร้ายตัวเราเองแล้วเราก็อยู่ตัวคนเดียวอ่ะพี่ถ้ามานั่งหึงแฟนในห้องอ่ะก็เป็นบ้าเป็นบอแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวแขที่พังด้วยการงานคือพังหมดเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนั้นคือสิบปีแล้วไม่คิดอะไรแล้วรู้อยู่เนี่ยสัมผัสความรักของเขาได้เขาก็สัมสัมผัสความรักของเราได้เรา happy แล้ว
เรามาอยู่เมืองไทยเจอวงกงวงการในวงในแบบไม่
เออ
แล้วเขา
วอกแวก
เหรอ
กลัวไหมว่าเออหลบแสงสีมา
ไหมเขากลัวเขาหวั่นใจเราบ้างไหมอะไรหรือเขาเรากลัวเราจะวอกแวกไหมหรือ
ตัวตัวเรา
ไม่นะ
เออ
ไม่นะแขเชื่อว่าเขาก็ไม่กลัวเพราะเขารู้ลึกๆแล้วอะ เราเป็นคนแรด <laughs> เราเป็นคนแรดเราเป็นคนชอบเล่นใหญ่ชอบแบบว่าอ้ายตายแล้วผู้ชายแต่ลึกๆจริงๆแล้วยังไงเราก็
รักเดียว
รักดีคือถ้าอย่างนั้นน่ะแขไม่พูดดีกว่าว่าแขไม่มีแฟนแขเลี่ยงดีกว่านี่เรารักเขามากพอเรารักปุ๊บเราให้เกียรติเขาใครถามแขแขตอบเสมอว่าแขมีแฟนแล้ว
อ่ะอย่างที่บอกว่าจะแผนไปจดทะเบียนที่สวีเดนเมื่อไหร่
นะ จริงๆแล้วแขขอผู้ใหญ่ไว้กันยาประมาณสิบวันนะแต่แขก็ใช่ปีนี้แต่ก็ต้องดูด้วยว่าสิบวันของเราเนี้ยกับการวิ่งไปเจอพ่อแม่เขาเจอนู่นนี่มันจะทันหรือเปล่าเออ
ปีนี้
อันนี้คือไปถึงก็ไปกินข้าวกันในครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะต้องไปเจอเพราะว่าพ่อแม่แฟนเนี่ยก็อยู่ทางใต้ของสวีเดนอย่างเงี้ยไหนจะพ่อแม่เราอีกไหนจะหลานเราอีกโอ้วิ่งคราวที่แล้วแขแขกลับไปปีที่แล้วแขมีเวลาแค่สิบวันแขไปแขเป็นไข้เลยแขบอกเลย
อืม
น็อกไปสามวันเลยเพราะไม่ไหว
อันนี้ต้องเปลี่ยนนามสกุลหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
เออนามสกุลตอนนี้แขยังคิดอยู่เลยอ่ะแขก็ยังรักในนามสกุลฟาเกอร์หลนฟอกยลุนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ก็แต่ดูแล้วถ้าให้เลือกไม่เอาไม่เปลี่ยนดีกว่า
โปร process การจดทะเบียนที่นู่นมันต้องมีวิธีรีตอง
จะเป็นยังไง
ขั้นตอน
อะไร
ขั้นตอน
ลำดับอะไร
ไหมคะหรือ
ยังไง
ยังไง
ไม่จริงๆไม่ต้องมีพิธีเลยก็ได้คือไปที่อำเภอแล้วก็ก็คืออาจจะต้องมีการจองเวลาวันเวลาไว้แล้วก็ไปถึงแล้วก็จดอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไม่ต้องใช้บาทหลวงอะไรคือจริงๆแล้วขอให้เรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ย
ว่าแบบ
คือ
เอาส่วน
เออ
ที่นู้นกฎหมายเขา open อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
พวกสมบัติต้องเป็น
กฎหมาย open อยู่แล้วค่ะ
ไม่ต้องมีหลักฐานอะไรแสดงจากทางหมอหรืออะไรไป
ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเลยทั้งสิ้นค่ะที่นู่นก็ให้สิทธิ์
อ่ะเราวางแผนยังไงบ้างหลังจากที่จดทะเบียนแล้วเราจะไปเป็นแม่บ้านหรือจะใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าด้วยความที่
จะเราจะจะจะชวนเขามาอยู่
เอาพูดตรงๆเป็นผัวเมียกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันจะต้องวางแผนยังไง
เออ ได้เอาจริงๆแล้วนะเราก็ยังคิดถึงความเป็นแม่บ้านอยู่นะที่เพราะว่าตั้งแต่คบกันมาเรามาเมืองไทยเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยแขบอกเลยว่าแฟนเนี่ยไม่เคยซักผ้าไม่เคยล้างจานเลยเป็นเราที่ทำหมดอย่างเงี้ยแต่ว่า
เป็นคน
ด้วยเรามาทำงานนะตรงเนี้ยมันเป็นงานที่ที่ที่โอเคเลยงานที่แขรักก็ก็ดูว่าเอ่อการงานในวงการบันเทิงของแขมันจะยังต่อยอดไปได้เยอะแค่ไหนอย่างเงี้ยถ้ายังต่อยอดได้เราก็เราก็ขอทำก็ขอทำไปเรื่อยๆครับ
ที่จะเขาชวนมาทำปักหลักที่นี่ไหม
อ่ะแสดงว่าเราก็ต้องมาอยู่ที่นี่ดิ
อืมอืมเขาก็มีหน้าที่มีการงานมีพ่อแม่พ่อแม่เขาก็แก่แล้วที่ต้องรับผิดชอบตรงนู้นอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเขาพร้อมเหรอที่จะพอจดทะเบียนเสร็จแล้วต้องแยกอยู่
ต่างคนต่างอยู่กันอีกอะไรเงี้ย
ฮะ เราเข้าใจกันพี่เราเข้าใจอย่างที่บอกไปเขารู้ว่าแขมาทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยแล้วเราก็รู้ตัวว่าเราอยู่ที่นี่เราทำอะไรอยู่ถ้าหากว่ามันไม่มีงานแล้วแล้วเราจะอยู่ต่ออีกห้าหกเดือนเราก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วก็เรากลับไปอยู่กับเขาดีกว่า
อยาก แต่แต่ไม่อยากให้เขาแบบมูฟมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับ
โอ้โหอันนี้ก็พูดยากอ่ะพี่เขาก็ใช้ชีวิตอยู่นู่นเขาเป็นคนที่นู่นเนาะเราไม่รู้มาอยู่เมืองไทยเขาจะมาทนสภาพอะไรอย่างเงี้ย ในรถติดอะไรอย่างเงี้ยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น แขว่าถ้าแขทำงานไปเรื่อยๆเรา เอ่อหน้าที่การงานพอเรามีงานเราก็มีเงินนะพอเรามีเงินปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการแค่เวลาเพราะว่ายุโรปกับเมืองไทยมันแค่สิบชั่วโมงมันมันบินได้ทุกวันมันมันไม่ไกลเลยจริงๆมีเวลาแค่ห้าวันก็บินได้แล้วไม่แขบินไปเขาก็บินมา
มองไม่ถึงว่าบั้นปลายชีวิตของเราสองคนเป็นยังไง
วางแผน
เขาเคยพูดไว้ว่าอยากแก่ไปกับเราเออเพราะฉะนั้นเราให้เขาแน่นอนสิ่งนี้เราอยากดูแลเขาแน่นอนเพราะเราเราเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะทิ้งเราคือเราอยากดูแลเขาจริงๆเนี่ยอยู่ดูแลอย่างเงี้ย
อ่ะถามเรื่องลูกหน่อย
เออยังมีน้องมาหรือเปล่า
เอออยากมีลูกไหม
เออได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นบ้างไหม
อ๋อแรกๆอ่ะคิดว่าอยากมีแต่ตอนนี้ไม่อยากแล้วพอเราได้ลิ้มรสการเลี้ยงหลานแล้วเรารู้สึกถึงความเป็นห่วงแล้วเราก็เลยว่าอ่ะไหนๆก็เกิดมาเป็นเพศที่สามแล้วเราเลือกเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วเอ่อเราก็เจอแฟนของเราแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตนี้ก็คนรอบข้างครอบครัวแล้วก็มีหลานของเราแล้วส่วนที่เหลือเราก็ทำให้แขกับยูนัสเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วกัน
อืม อะไรที่ทำให้รู้สึกว่ารักแท้ไม่มีจริงสำหรับเพศที่สาม
อืมแขว่าความอดทนนะพี่ตะกะด้วยแหละในเมื่อเรามีความอดทนเราลดอีโก้ของเรา แขรักเขาเนี่ยแรกๆแขมีอีโก้แขอยากมีแฟนแขอยากให้อย่างงู้นอยากให้เขาแขอยากหมดแต่แขก็เลิกคิดตรงนั้นแล้วแขก็ให้เราลองเนี่ยดูแลเขาใส่ใจเขาทำทุกอย่างทำทุกอย่างให้เขา สุดท้ายแล้วเออเราก็มันก็เป็นต่างฝ่ายต่างมีความรักให้กันแล้วมันก็ เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรรักซึ่งกันและกันใช่แล้วก็ลดอีโก้ต่างฝ่ายต่างไม่มีความต้องการของตัวเองอย่างเงี้ยมันก็นึกถึง มันไม่ได้นึกถึงตัวเองไงมันนึกถึงฉันนึกนึกถึงเขานึกถึงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แขว่าอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ความรักของเราแบบมาถึงสิบปีตรงเนี้ยไม่มีความเห็นแก่ตัวเลย
คิดว่าตัวเองโชคดีไหมอะฮะที่เจอคนที่ใช่ขนาดนั้น
โชคดีมากพี่โชคดีมากๆเลยต้องแบบ ทุกวันนี้ก็ยังขอบคุณเขาอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยแบบคนคนหนึ่งที่เราให้โอกาสเราเนี่ยแบบได้ทำในสิ่งที่เรารักได้ support เราทุกอย่างอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่จะทุกคนนะ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ไม่ดูได้นะ
นะ
มองรัศมีแขแล้วเหรอวะเหมือนมีแสงสว่างส่องมาแล้วมอง
ความมาก ถามให้ตัวเอง
ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ก็ถาม